นะ ได้เวลาแล้วกับโหมด Boss Rush เพิ่งจะว่างมาเล่น แล้วบทจะว่างมาแว่นผมมันหักเลนนี่หลุดออกมาเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำ challenge อะไรเลย มันไม่มีแว่นใส่เบิกเนตรตีบอส เจอ เดี๋ยวหมอจัดการ หมอตาย ตายปะไม่หมอเขาแข็งแรง
Will and be as your intoxication.
มังกรหลิงใหญ่มาก อะ ไปคุยกับมันไว้ก่อนดิมัดล็อก
私の声に答え。
คุยกับมันสักหน่อยดิ เฮ้ยทำไมพี่เก่งจัง
I shall ensure the integrity of the law.
Monster.
ทำไมพี่เก่งจัง อ่า อ๋อใส่มันอยากโดนละขอคุยด้วยหน่อย
Initiate loading complete.
อ้าวเดินลงน้ำ เป็นไงบ้าง
大地こそ
ข้างล่างนั่นน้ำเย็นไหม นี่เอาเลยพี่
I shall ensure the integrity of the law.
ฆ่ามัน เอาละมันเอาอีกแล้ว เราไม่เอาเทียร์ออฟซิสมาไม่มีใครฮิวหลิงนี่หว่า
よくぞ
อ่าลืมเลย
岩をよ。立ち上がれ。
หลิงอาจจะแตกในในตอนนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
I see them. I'll be right back. Moving to designated location.
โอเค คำถามก็คือตอนเนี้ย ถ้าผมลงเมอร์เทิลเมอร์เทิลจะ damage เท่าไหร่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ถ้าผม deploy point เก้าสิบเก้าเนี่ย ผมจะ nuke ไอ้ กันดั้มเนี่ยเท่าไหร่ ดูไหม ได้ปะไม่ได้หรอกเก้าสิบเก้าไม่ไหว ไป ลองดูดิ ก็ครึ่งหลอดอะ สงสัยมันอยากโดนสงสัยมันอยากโดนสงสัยมันอยากโดน
So that's our target?
โอเค ขอโทษครับ เราไม่มีหมอด้วย ตายแล้วลิง
Pass on your last words? No.
อ่า มีปัญหาละ โอเค หันมานี่
ビクトリアのバグパッチと。
backfire เอาเลย backfire สู้ๆ ก็หวาดเสียวอยู่นะ ตานี้ ก็เหนื่อยนะ ลืมเอาหมอมา หมอคนเดียวที่เราเอามาก็ดันไม่ใช่หมอจริงๆ หมอเก๊ฆ่ามัน เออ เดี๋ยว เอามันเดินก่อน เอ้า เฮ้ย เอ้า
Truly a
เองจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ จิ้ม ลูดมาหน่อย ลูดมาหน่อย
As it comes, the split halberd sinks in the sand.
เฮ้ยเฮ้ย นายอย่าเดินเร็วเกิน
Great aspirations are recompensed.
ขอร้อง เฮ้ย เร็วเกิน
But keep you quiet.
ได้ไปเนี่ย ไม่ได้ ตาย ตายอีก เออไม่ทัน เดี๋ยว มันกังก้ามันสะบัดน้ำเมื่อกี้นี้ สงสัยออกคริมา
Occurred during the op- I shall protect you.
สวัสดีโทล่า เพิ่งเห็น อยู่นี่เองเหรอ เรา เราคืนให้หมดก่อน
土は私の意志に応えて。
เอาคนที่ที่จำเป็น เอาทุกคนเก็บก่อน reset reset ค่อยๆจิ้มไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คนอื่นเขารอได้ ไม่ต้องรีบ backfire ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เล่นมั่นใจเล่นใจเย็น โอเค อ่ะ slow ไป คิดอะไรไม่ออกก็ slow ไป heal พี่ executor ด้วย heal พี่ executor ด้วยอ่ะสุสุรันเอา light แสงของเราถ่วงเวลาถ่วงเวลา
Moving to desert.
แล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วผมจะต้องทำไงครับ
Behavior.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
Is reasonable.
You saw nothing.
หยุดอย่าเพิ่งไป โอ้แล้ว moonwalk เข้าไปด้วยอ้าวพี่น้องซุยให้มาสามพี่น้องแล้วลืมพี่ใหญ่ด้วยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ อืมมังกรหลิงใหญ่มาก
Most of the time.
โอเคอย่างน้อยมันติดมันติดระหว่างมังกรสองตัว อันนี้เข้าไม่ได้
Activating heart unit.
เออ เดี๋ยวก่อน ช้าก่อนนายจ๋า มันลุกขึ้นมาได้แล้ว เนี่ยโดนแซนด์วิชมังกรสองตัว
When will
ไป ไปค่อยๆเคลียร์มีดออกไม่ต้องรีบ รอหลิงเกิดก่อนตอนนั้นพี่ตรวจคนเข้าเมือง ดีมากคนสุดท้าย ต้องตายแล้วล่ะ
Strike! And sunder the tides theft. Retract and leave.
เดี๋ยวขอพอก่อน ตอนนี้สี่ทุ่มพรุ่งนี้ผมตื่นเช้า วันสุดท้ายแล้วไหน แก๊งไลแลบไลแลบโอเปอเรเตอร์ได้ เอส พี เหรอได้ มานี่ปั๊มแต้มไม่ทันนะเนี่ย มาทรงนี้ เฮ้ยทำไมมันถึกจัง อ่ะ เอ้า โหมันหลบเก่ง เอ แอล เอส
Vermin.
มึงทำได้ไงเนี่ยมึงเหยียบกับระเบิดแล้วมันแล้วมันติดมิดเนี่ย
Solidify.
มึงเหยียบกับระเบิดแล้วติดมิดมึงดูดูคนเรา
ターゲットが位置についたね。よし。
กับระเบิดมิดได้
The slightest vibration can change the result.
หลบยังไงของมึงเนี่ย
Deploying.
ฮะ มันผ่านไปได้อะมันบล็อกไม่ได้เราไม่มีอะไรมาคลีนนี้ทิ้งด้วยมันทำได้อย่างไรนี่ มันเหยียบระเบิดติดมิด
Down and you won't any worse.
ตอด อ้อเดี๋ยว ติดระเบิด
So that's how.
นี่ damage มันต้องถึงแล้วล่ะ ล็อกตีนไว้ล็อกตีนไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ターゲットが位置についたね。
มานี่ดิ ดูซิไหวปะ อ่ะมา มา มา
This will be over soon.
เฮ้ยอย่าขี้โกงอย่าดูดเลือดขี้โกง
I see them. I'll be right back. Engaging.
เฮ้ย
Solidify.
เฮ้ยโกง ขี้โกงอย่าดูดเลือดดิวะ ตอด ว่าที่สุด
まだ敵が残ってるけど、
เราปิดมันไม่ลง
た方がいい。
damage มันไม่พอ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน โอเค
ターゲットが位置についたね。よし。
ล็อกตีน
Oh, wishes.
ได้ปะ
I beg you coalesce!
อะ เดี๋ยวทำไมหันทางเนี้ย ไม่อยากเสียเวลานานกว่านี้ เราไปฆ่ามันเลยดีกว่า น้องตายแล้ววันนี้
Pass on your last.
ไป มันฆ่าลุงไม่ได้หรอก ลุงเขาเก่ง นี่มันดูดเลือดลุง
Need emphasis.
หยุด เอา damage ไปเติมเพิ่ม
Deploying.
รีด damage ให้เร็วกว่านี้ ฆ่าลุงไม่ได้หรอก นั่นไง
I'm fully
บอกแล้ว
Standing by. No abnormality.
ฆ่าลุงไม่ได้ ลุงเขาเก่ง ไม่มีปัญหาอะไรผมไม่มีปัญหาอะไรกับทีมนี้เลยนะ ลุงเวนาต้องอดทน โอเคโอเคค่อยๆฮิว เออไม่ทัน
How about here?
ไม่น่าจะได้นะมันเดินเร็วมากอยู่
Hmm? Computation's complete.
นั่นไงว่าแล้ว
Pass on your last word? No.
นั่นไงว่าแล้ว แดกทุกคนที่ขวางหน้าจริงๆด้วย อ่า พลาดเพราะว่าติดมิดเยอะเกินไป ลืมเอาเท็กซัสไว้กันในพวกนั้น
We're finally
ปาดไป ปาดไป
Moving to designated location.
เปลี่ยนคน
So that's that out the
อืมเรียบร้อย เออเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีทั้งมาเฟียแล้วมันมีทั้งเสาเจลาโต้ด้วยเหรอถ้าบอสจะมาเข้าตรงนี้เราควรแบบนี้
These so-called books, not even worth drawing
戦場。
เฮ้ย
それは川がないの
ไฟมันร้อนชิบหายละเดี๋ยวเราต้องถอยกลับ
私の意志に応えてくれ。
ยอมยอมจ่าย skill ของลุง หมอหมอช่วยกันฮิวหน่อยเออลุงตาย กด เออ แข็งแกร่งเกินไป อดทนไว้สู้ๆข้างบนนี้
Yours now.
เออ
思考を明晰にするは戦術。
ทรงพลังเกินไป
Given multi-label.
ไม่ได้ แข็งแกร่งเกิน
Got a problem that needs solving?
นี่ปล่อยเข้าบ้านได้อยู่
生命を救済しうるは慈しい。
ลุง ลุงไม่รอด อ๋อ
Justice.
โอ้ไฟมันร้อน ไปคิดอะไรไม่ออกบอก search ไปจิ้มมันเลยดีกว่า
悪くない場所だ。
พอละ
私に差しね。Engaging. Problem. You are not me.
Need speed.
โอเคได้ จิ้ม จิ้ม
Deploying. 私に指図するな。
โอเคแบบนี้
I have to get serious now. I'm not gonna sit here and wait for my demise.
อืม ไป ปาด
I'll heal you.
ปาด ปาด ปาด
This will keep you quiet.
ปาดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าลุงอย่าเพิ่งฆ่าลุง ลุงต้องแข็งใจไว้ โอเคเรียบร้อย โอ้ ยอดมากลุงแข็งแกร่งเหลือเกิน
当たり前だ。